พี่มิว ผมคิดถึงพี่ๆหวานใจอ่ะเรามาหาโปรเจกต์ใหม่ๆกับพี่ๆ Urban Decay ทำให้พี่แฟนคลับกันไหม
แล้วน้องอยากทำอะไรอ่ะคราวที่แล้วพี่พาไปเตะบอลแล้วไง คราวนี้อยากทำอะไรครับ
งั้นเอางี้รอบที่แล้วพี่ตามใจผมใช่ไหมงั้นรอบเนี้ยผมจะตามใจพี่บ้างพี่อยากทำอะไรอ่ะ
งั้นถ้าตามใจพี่อ่ะรอบนี้พี่จะพาเราไป Mini Music Festival มากับพี่เปล่า
ไปดิพี่แต่ว่าชวนพี่ๆหวานใจไปด้วยนะ แล้วด้วยสถานการณ์ช่วงเนี้ยยังไงก็ต้องเป็น virtual ใช่ไหม
ใช่ งั้นพี่ขอตั้งชื่อเลยแล้วกันว่า MewGulf Music Festival by Urban Decay โอเคป่ะ
ก็ได้นะพี่ได้อยู่ผมชอบ
ได้อยู่เนี่ยแปลว่าได้ใช่ป่ะ
ได้ดิพี่ได้จริงๆชื่อนี้ผมว่าก็น่ารักดีอ่ะแต่ว่าพี่ๆ Urban Decay เนี่ยเขาฝากบอกพี่ๆหวานใจทุกคนเนี่ยนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าชม Mini Music Festival ครั้งนี้ด้วยเพียงแค่ทุกคนเนี่ยช็อปผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับที่ Urban Decay Flagship Store ที่ Lazada นะครับสำหรับคนที่เป็น Late Night Person หรือว่าคนที่ชอบนอนดึกแบบผมนะครับก็สามารถเริ่มช็อปได้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 14 นี้ถึงวันที่ 17 มกราคมนะครับ1คำสั่งซื้อนะครับก็จะได้รับ1ลิงก์สิทธิ์ในการเข้าชม Mini Music Festival ครั้งนี้ครับผมตามนี้เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่พอแค่นั้นนะ รอบนี้เนี่ยพี่จะพาแฟนๆทุกๆคนเข้าไปดูเราซ้อมกันด้วย ก็จะมี 10 ผู้โชคดีนะครับผมที่จะได้มาใน Mini Music Festival ของเรา โดยการที่เราจะคัดจากคนที่ซื้อ สินค้าจาก Urban Decay นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Twitter @UDLovesMewGulf ครับผม
ได้ครับผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้แล้วเราต้องไปซ้อมร้องเพลงกับใครครับพี่
ไม่บอกแต่รับรองว่าคราวนี้สนุกแน่นอนครับผม
เอา
ก็เจอกันสิ้นเดือนนี้นะครับผมใน m e w g u p Music Festival by Urban Decay ผมกับน้องเนี่ยตั้งใจซ้อมมากเลยนะครับทุกคนฝากติดตามนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันนะครับ